สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาติดตั้งในส่วนของตัว Proxmox นะครับ ซึ่งวันนี้จะติดตั้งในส่วนของตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะเป็นเวอร์ชันแปดนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ Proxmox นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เข้าไปที่ proxmox dot com นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ให้มาดูในส่วนของชื่อนี้นะครับ เราจะดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผมครับ หลังจากเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับผม ซึ่งเราจะนำไฟล์ ไอ เอส โอ นี้นะครับ ไปติดตั้งบนตัวโปรแกรม Vmware Workstation เนาะนะครับ เราก็จะไปสร้างในนั้นนะครับผม จะไปสร้างในส่วนของตัว Proxmox นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้า Vmware Workstation บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Vmware Workstation ที่ผมใช้ ผมจะใช้เป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด นะครับผมนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะนะครับ ให้เรามาที่ตรงไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก New Machine นะครับ ตรงนี้เราจะติดตั้งแบบ default ก่อนนะครับผม ตรงนี้เราจะไม่ยัง ตอนนี้เราจะยังไม่ปรับแต่งอะไรนะครับ ตรงนี้ให้เรากด next ไปเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากด next ไปเลยนะครับผม แล้วมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกประเภทนะครับ ให้เราเลือก Linux นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเวอร์ชันนะครับผม กดที่หัวข้อนี้นะครับ Operation System นะครับ ในส่วนของ โอ เอส ที่เป็น Linux นะครับ แล้วก็เวอร์ชันตัวนี้นะครับ เราจะเลือกเป็น Ubuntu ก็ได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็น Debian นะครับผม เพราะว่าในส่วนของ Proxmox เองนะครับ ก็คือหลังบ้านนะครับ ในส่วนของ โอ เอส ของเขาก็มาจาก Debian เนาะนะครับ ตัวนี้ผมขอเลือกเป็น Debian ล่าสุดแล้วกันนะครับผม แล้วก็กด next ได้เลยครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการกำหนดกำหนด กำหนดนะครับผมก็กำหนดในส่วนของตัวไฟล์ในส่วนของไฟล์ getVM นะครับ ของเราก็จะมีพวก วี เอ็ม ดี เค นะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับผมก็ตรงนี้เราก็สามารถเลือกกำหนดได้เลยนะครับ ว่าจะไปเก็บไว้ในส่วนไหนนะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ตรง getVM นะครับ ผมได้มีการทำเป็นโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาสร้างไว้นะครับ ก็ตรงนี้ตั้งโฟลเดอร์เป็น proxmox แล้วกันนะครับ โอเคปึ๊บ แล้วผมก็สร้างโฟลเดอร์ข้างในนี้ต่อนะครับ ผมก็จะเป็น Proxmox ตัวตัวแรกเนาะนะครับ ผมก็ใส่เป็นหนึ่งไปนะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ให้เขานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็ตั้งชื่อเองได้เลยนะครับ ผมขอตั้งเป็น Proxmox ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับผม ตรงชื่อตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ หลังจากที่มีการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ให้เรากด next ได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของการกำหนดดิสนะครับให้กับ Proxmox ของเรานะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดูว่าที่เครื่องเรานะครับ ตอนนี้มีดิสเพียงพอหรือเปล่านะครับผมก็ต้องจัดสรรให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม ถ้าเกิดดิสที่เครื่องเรานะครับ บนโน้ตบุ๊กเราเนาะนะครับ หรือว่าบน พี ซี เรานะครับ มีดิสอยู่ประมาณ สี่สิบ กิกนะครับ ถ้าเกิดเราแบ่งตัวนี้ให้ สี่สิบ กิกนะครับ จะทำให้การใช้งานในส่วนของโน้ตบุ๊กของเรานะครับ อาจจะหน่วงได้นะครับ หรืออาจจะใช้งานไม่ได้เลยก็ได้นะครับผมเนาะ ก็อาจจะ ก็อาจจะมีในส่วนของตัวเนื้อที่มาเกี่ยวข้องเนาะนะครับ เนื้อที่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ตรงนี้ผมก็ประมาณการไว้ประมาณสัก ยี่สิบ กิกนะครับผมก็ตอนนี้ดิสผมอยู่ประมาณ สี่สิบ กิกเนาะนะครับ ตรงนี้ก็ next ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของนี้เราอาจจะมา customize นะครับ หรือว่า custom ปรับตรงนี้เลยก็ได้เนาะนะครับ หรือเราจะมาปรับทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้เราแบบทำแบบ standard ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วค่อยไปปรับอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เรามาที่ตัวนี้เนาะนะครับ ก็จะได้ชื่อมานะครับ ชื่อนี้เปลี่ยนได้นะครับ ให้เรากด edit นะครับ หรือให้เราคลิกขวา แล้วก็เลือกในส่วนของ setting ก็ได้เช่นกันนะครับผม อ่า ผมขอคลิกขวาแล้วก็เลือก setting นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมากำหนดในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ แรม นะครับ ผมขอปรับ แรม นะครับ คราวนี้เราต้องดูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราต้องดูว่าเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ตอนนี้เรามี แรม อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม เราก็ต้องออกแบบนะครับ ให้เพียงพอนะครับผม ให้เพียงพอกับโน้ตบุ๊กที่เราใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้เพียงพอกับในส่วนของตัว Guest วี เอ็ม นะครับ ที่เราได้สร้างใน VMware Workstation เนาะนะครับ ผมจะขอเรียกในส่วนของตัว โอ เอส นะครับ ที่เราสร้างข้างในนะครับ เราเรียกว่าเป็น Guest นะครับผมโอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนของ processor ตรงนี้นะครับ ผมจะปล่อยเป็น default นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะมาปรับตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น วี ที นะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกไว้นะครับผม อ่ะติ๊กไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับผมถ้าเกิดเราไม่กำหนดตรงนี้นะครับ เราจะติดตั้งตัว Proxmox ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้การติดตั้งนะครับการติดตั้งตัว guest อะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องมีตัวไฟล์ ที่เรียกว่า ไอ เอส โอ นะครับผม นะครับ อันนี้คือในเคสกรณีไฟล์ ไอ เอส โอ เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแผ่นนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าโดยปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนมากเราก็จะใช้ในส่วนของที่เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับผมเพราะความแบบสะดวกนะครับผม ตรงนี้ให้เรากดตรงนี้นะครับ use ตรงนี้ได้เลยนะ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เรา browse ไปนะครับผม ของผมไปเก็บไว้ที่ โฟลเดอร์อะไรเอ่ย ขอดูก่อน ผมเก็บไว้ที่ ตัว นี้ อ่ะโอเค เก็บไว้ที่ตัวนี้นะครับ รู้สึกจะไม่ใช่ละ ของผมก็จะเก็บไว้ในส่วนของ ไดรฟ์ D นะครับ ก็ เราก็มาตรงนี้เนาะนะครับ ดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมาไฮไลท์แล้วก็ Open ได้เลยนะครับ โอเค เพื่อความรวดเร็วเราก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับผมนะครับ พอเราดับเบิลคลิกแล้วนะครับ เขาก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกเรานะครับว่าในส่วนของตัวไฟล์ ไอ เอส โอ ของเรานะครับ ไอ เอส โอ ในส่วนของตัว Proxmox เองนะครับ ก็จะอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็ตำแหน่งถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมขอปรับในส่วนของ Network นะครับผมนะครับ ตัวนี้ผมขอปรับเป็นตัว นี้นะครับ เน็ต นะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครจะปรับเป็นบิตก็ได้เนาะนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้นะครับ นะครับผม โอเค พอเราปรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็มาโอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับผม เราก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ general เนาะนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อจะเปลี่ยนตอนนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตอนไหนก็ได้เนาะ เราก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ชื่อตรงนี้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ชื่อก็จะมาโชว์ตรงนี้เนาะนะครับ เปลี่ยนแปลงให้ เป็นชื่อใหม่ที่เราเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงเวอร์ชันตรงนี้เราก็มาเลือกได้นะครับ ผมมาปรับได้นะนะครับผม โอเค ตรงนี้เราจะมาติดตั้งกันนะครับ ก็ติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ เราจะมาติดตั้งแบบ default กันนะครับ ในส่วนของการติดตั้งในส่วนของตัว Proxmox ตัวนี้นะครับ ผมจะ นำตัว Proxmox ไปมอนิเตอร์บน Zabbix นะครับผมนะครับก็ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นจะเป็น lab ของเรานะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรอบออนไซต์นะครับคอร์ส Zabbix นะครับ แล้วก็มีเสริมในส่วนของ Grafana นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีให้กับทางผู้อบรมนะครับ ได้มารู้จักกับตัว Proxmox ด้วย แล้วก็มีการ add เพื่อเข้าไปมอนิเตอร์ด้วยเนาะนะครับ จะได้เห็นภาพกันนะครับ เพื่อนำไปต่อยอดนะครับผม ตรงนี้ผมขอกด power on ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะกดโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มติดตั้งกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่รอในส่วนของตัวคอร์ส Proxmox นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะเปิดเร็วๆนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Proxmox ที่เป็นเวอร์ชันแปดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เองนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะมีวิธีการอัปเกรดให้เนาะนะครับอัปเกรดนะครับจาก เจ็ด เจ็ด ตัวล่าสุดเนาะตัวล่าสุดเวอร์ชันเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัว release ล่าสุดนะครับ เราก็จะอัปเกรดไปเป็น แปด นะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของ สอง หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบกราฟิกนะครับ ตรงนี้คือจะเป็นการติดตั้งเฉพาะในส่วนหน้า Command Line นะนะครับ โอเค เราเอาแค่นี้กันก่อนนะนะครับผม ส่วน Option Advanced อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่งอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เราติดตั้งแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ ให้เรากดเมาส์เข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ในส่วนของคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ให้เราไฮไลท์มาตรงนี้นะครับ เราก็กดตัว Space Bar นะครับ ต้องบอกว่ากดตัวลูกศรขึ้นลงนะนะครับ ก็แล้วก็ Enter ได้เลยนะครับ Enter เบาๆนะครับ เพลินคีย์บอร์ดผมแรงนิดหนึ่ง <laughs> เสียงก็เลยแบบแป๊กหน่อย แป๊กดังเลย โอเค ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับผม เพลินเครื่องนี้เราจะ ตอนนี้ผมมีเปิดในส่วนของตัว Zabbix ด้วยเนาะนะครับ ก็มีรันอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมแบ่งไว้ให้สองให้แรมสองกิกนะนะครับ แรมเครื่องประมาณ สิบหกกิกนะครับ ดูเหมือนจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมมีรันในส่วนของ task อื่นด้วย ส่วนงานอื่นด้วยเนาะนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราอาจจะรอสักครู่นะครับอ่ะโอเค ตรงนี้เราก็กด I finish install installing ไปเลยนะครับ ผมก็กดไปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมารอกันต่อนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มมาติดตั้งกันนะครับ บางท่านก็ถามว่าในส่วนของตัว Proxmox นะครับกับตัว อี เอส เอ็กซ์ ต่างกันยังไงนะครับ ก็ตรงนี้คือในส่วนของการ ต้องมองต้องบอกว่าในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ก็ เหมือนกันเทคโนโลยีที่เหมือนกันคือจำลองเนาะแต่ว่าในส่วนของฟีเจอร์ก็คือจะมีต่างกันอยู่แล้วนะครับผมนะครับฟีเจอร์ฟีเจอร์ต่างกันนี่คือจะต่างกันแค่ชื่อเรียกนะครับ แต่ว่าในส่วนของการใช้งานนะ ในส่วนของการใช้งานนะครับจะคล้ายกันนะครับผมซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต่างกันเลยก็คือในส่วนของตัว Proxmox เองนะครับจะเป็น Open Source นะครับเราใช้ฟรีนะครับผมส่วนตัว อี เอส เอ็กซ์ ไอ นะครับถ้าเกิดเราจะใช้ในส่วนของฟีเจอร์ที่เป็นในเรื่องของ vCenter หรือว่าฟีเจอร์ที่มันแบบสามารถใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงระดับหนึ่งเลย ตรงนั้นเราก็ต้องมีค่า license นะครับผมนะครับถ้าเกิดใครมาสาย Open Source นะครับหรือว่า ถ้าเกิดอยาก save ในเรื่องของ cost หรือว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้ตัว Proxmox ได้นะครับผมนะครับก็ไม่ยากครับตัวนี้ไม่ยากนะครับผม โอเคก็ ตรงนี้ผมก็กดนะดีโอเคตัวนี้ก็ปิดไปได้นะนะครับ ก็ให้แจ้งเตือนทีหลังแล้วกันนะโอเครู้สึกเครื่องจะหน่วงนิดหนึ่งนะฮะสังเกตออกเลย เริ่ม slow ลงมาละโอเคเนาะนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับเนาะวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานกันนะครับผม โอเคก็ตรงนี้เราก็มาถึงหน้าตรงนี้แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้เองนะครับให้เรามาตรง I agree นะครับก็ฉันยอมรับนะครับผมโอเค ก็กดได้เลยนะครับ การติดตั้งตรงนี้เป็นหน้า จี ยู ไอ เนาะนะครับคราวนี้ในส่วนของตรงนี้เองนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของดิสที่เราได้มีการกำหนดนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นแค่ลูกเดียวนะครับผม เพราะอะไรเอ่ยอ่ะโอเคขอกดให้ดูนิดหนึ่งนะ อ่ะโอเคตรงนี้มีแค่ลูกเดียวนะครับเพราะว่าโอเคขอย้อนไปตรงนี้หนึ่งนะครับผมให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับโอเคอันนี้เผื่อท่านใดยังยังไม่ ค่อยได้ใช้ในส่วนของ VMware เนาะนะครับก็เลยจะจะมา ย้อนกลับให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมว่าในส่วนของ ต้นตอนะครับเนี่ย การที่เขามีตัวนี้ขึ้นมามาจากส่วนไหนเนาะนะครับ ก็ผมคลิกขวาแล้วก็เลือก setting นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมาจากในส่วนของตัวดิสนะครับที่เราได้มีการสร้างเนาะนะครับ ก็จะมาจากตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนะครับก็ผมได้มีการกำหนดไว้ยี่สิบกิกเนาะนะครับตรงนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นที่มาเนาะนะครับว่า เจ้าตรงนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เข้ามาตรงเข้ามาจากไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวขอย่อนิดหนึ่งนะครับ ขอย่อหน่อย รู้สึกจะย่อไม่ได้ละ อ่ะตรงนี้นะครับ ผมนี้ตรงนี้เลยนะครับ ก็เราจะได้เห็นภาพตรงนี้ด้วยเนาะนะครับ นี่เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ยี่สิบกิกนะที่ที่เราได้มีการกำหนดเนาะถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดเรามีการเพิ่มดิสเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มดิสเข้ามาอีกนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นดิสอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น S D B นะครับผม S D B เนาะนะครับ คราวนี้ในส่วนของการ add disk เข้าไปเพิ่มนะครับ การเข้าไปเพิ่มนะครับ เรื่อยๆ แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เรามีการ add แค่หนึ่งลูกเข้าไปใช่ไหมฮะตรงนี้เนาะนะครับ เราก็จะมองว่าเป็น S D A ใช่ไหมฮะตัวเนี้ยนะครับ ตัว Proxmox มองมองว่าเป็นตัว S D A นะครับ ซึ่งในส่วนของ S D A ตรงนี้นะครับเขาอยู่ภายใต้ตรงนี้เนาะ dev ก็คือ device นะครับ อุปกรณ์นั่นเองเนาะนะครับอ่ะโอเค ตรงนี้ขอคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ ลูกแรกจะเป็น S D A นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เราได้มีการเพิ่มเนาะ เพิ่มดิสเข้ามานะครับ อีกหนึ่งลูก เราอาจจะไว้ประมาณสัก สี่สิบ กิกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น dev แล้วก็ S D B นะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกนะครับ มีการ add เพิ่มเนาะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเนาะนะครับ ทดสอบให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน เพิ่มอีกหนึ่งลูกเป็นลูกที่สามนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสามก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย เป็น S D C นะครับ ตัวอักษรก็จะรันมาเรื่อยๆนะครับ ให้เรานับตัวอักษรตัวที่สามนะ หลักที่สาม A B C ถ้าเกิดเราเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มนิดอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น D ใช่ไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีการแบ่ง partition อ่ะโอเค อันนี้ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามีการแบ่ง partition ตรงนี้เราแบ่งไว้สอง partition หนึ่ง สอง ใช่ไหมฮะ ตัวนี้เป็น B ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็ก็จะเป็น S D B หนึ่ง แล้วก็ S D B สอง นะครับ ถ้าเกิดเรา เปรียบเทียบกับ Windows คือเป็น drive เป็น drive D อันนี้ก็จะเป็น drive E นะครับ ส่วน drive C มีอยู่แล้วเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเรา add เนาะความหมายตรงนี้ ถ้าเกิดเรา add จาก วี เอ็ม เราก็ add ตรงนี้เนาะกด add ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ โอเครอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ hard disk ตรงนี้เนาะนะครับ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มอะไรเราก็ add เข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมจะเพิ่ม disk นะครับ เราก็เลือก กดตรงนี้ได้เลย next นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว SATA นะครับ ตรงนี้ SATA ก็คือจะเป็น จะเป็นแบบว่าจะเป็นประเภทดิสนะครับผมเนาะเป็น type ของดิสนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือก default ไว้ก่อนก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ผมเพิ่มดิสเข้าไปนะครับ เพิ่มดิสเข้าไป เป็นลูกที่สองเนาะนะครับ เป็นลูกที่สองนะครับ โอเค อันนี้ผมขออนุญาต cancel นะนะครับ พอเราเพิ่มเป็นดิสเป็นดิสลูกที่ สอง เข้าไปเนาะนะครับสมมติว่าเรามีการเพิ่มไปแล้วใช่ไหมในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว Proxmox ของเราก็จะเป็น dev s db นะครับผม b boy นะนะครับ ก็จะรันมาเรื่อยๆนะครับ จะเพิ่มกี่ลูกกี่ลูกก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หลักที่สามนะครับ ก็จะรันไปเรื่อยๆ A B C D E นะครับผมนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับโอเค ต่อไปในส่วนของตัวนี้นะครับ เราก็เลือกอะไรเอ่ย ตรงนี้เราต้องเลือกอะไรไหมอ่ะให้เราเลือก option นิดหนึ่งนะครับ ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของ option ตรงนี้นะครับ ให้เราดูในส่วนของตัวไฟล์ System เองนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการแบบ default นะครับ ในส่วนของไฟล์ System ตรงนี้นะจะอารมณ์เสมือน Windows ก็จะมีไฟล์ System เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น แฟต สิบหก สามสิบสอง นะครับผมนะครับแล้วหรือเป็น เป็น แฟต สิบหก สามสิบสอง เอ็น ที เอฟ เอส เนาะนะครับผม แล้วก็เป็น ex ext fat ใช่ไหมฮะนะครับ ก็จะเป็นตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Proxmox เองก็จะมีไฟล์ System นะครับ ซึ่งไฟล์ System ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น Ubuntu ตัวละตัว Ubuntu จะใช้ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว เอ็กซ์ เอฟ เอส เนาะนะครับ ใช้ เอ็กซ์ เอฟ เอส หรือว่า อี เอ็กซ์ ที สี่ ก็ได้ ซึ่งตัว เอ็กซ์ เอฟ เอส จะเป็นตัวใหม่นะครับผม อันนี้คือถ้าเกิดเรามองในส่วนของที่เป็น Ubuntu นะครับผมเนาะนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของ Ubuntu เองนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟล์ System อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น บี ที อาร์ เอฟ เอส นะครับ อันนี้เราจะไม่มองรวมกับ Proxmox นะ อันนี้ขอมองแยกออกมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวตัว Debian นะครับ หรือว่า Ubuntu นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกแบบไฟล์ System แบบ บี ที อาร์ เอฟ เอส นะครับ ก็จะอารมณ์เหมือนว่าเราได้ใช้ไฟล์ System แบบที่มีความเรียกอะไรนะ มีความแบบใหม่กว่านะครับ อารมณ์เหมือนว่ามีความปลอดภัยไหมก็นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นิดหนึ่งแล้วกันก็ของใหม่ก็ต้องดีกว่าใช่ไหมนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัว Proxmox เองก็เหมือนกันนะครับ เขาก็มีในส่วนของ type ของ File System เนาะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแบบ แซด เอฟ เอส ด้วยนะครับ ก็จะมีทำเป็น RAID นะครับผม ซึ่งในส่วนของความหมายของ RAID ตัวนี้นะครับ ก็จะอารมณ์เหมือน RAID ที่เรารู้จักกันเลยนะครับ เทคโนโลยี RAID ศูนย์ RAID หนึ่ง RAID หนึ่ง ศูนย์ อะไรเงี้ยเนาะนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ลองลองไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้ขอคร่าวๆก่อนนะครับผม ซึ่งในส่วนของคอร์สตรงนี้นะครับ คอร์สของเราเองก็จะมีจะมีบอกหมดเลยนะครับ รายละเอียด แล้วก็จะมีในส่วนของเอกสารให้ด้วยนะครับ ก็คือจะมีเอกสารให้อธิบายหมดเลยนะครับ พวกนี้คืออะไรนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ข้ามได้เลยนะครับ อันนี้คือแค่ให้เราได้เลือกดูก่อนเนาะนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างท่านเองนะครับ ตรงนี้เราก็ปล่อยไปก่อนก็ได้นะครับผมนะครับ โอเค ตรงนี้ให้เรากด next ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องปรับอะไรนะนะครับ ก็ default ไปก่อนนะครับ กด next นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เราพิมพ์ไทยนะครับ th นะครับเขาก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของ time zone เนาะ ในเรื่องของเวลานะครับ ตรงนี้พอเราเลือกไทยนะครับ country ประเทศไทยเนาะนะครับ ตัว time zone ก็ขึ้นมาเลยเอเชีย Bangkok นะครับ ตรงนี้เราก็ default เลยนะครับ แล้วกด next เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ระบุในส่วนของ password ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมให้เรากด next ไปนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นในส่วนของ error ขึ้นมานะครับ หรือข้อผิดพลาดนะครับเขาแจ้งเตือนนะครับ ว่าในส่วนของตัวนี้อีเมลคุณใส่ผิดเนาะผิดรูปแบบนะครับ ตรงนี้เราจะใส่อีเมลจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมผมก็จะลบแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็พอเนาะนะครับ แล้วก็กดใหม่นะครับ next ใหม่ก็ผ่านมาแล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวนี้บ้างนะครับ ในส่วนของ interface บ้างนะครับ interface ตรงนี้ก็จะมาจากตัวนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของภาพของการจำลองบน Vmware Workstation เนาะนะครับ มาดูว่าในส่วน interface นี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวตัวการ์ดละกันเนาะตัว LAN นะครับ ตัว LAN จำลองนะครับผมพูดแบบง่ายๆเลยเนาะนะครับ ตัวการ์ดจำลองนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มนะครับโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ผมมีการเพิ่มแค่ตัวเดียวนะครับ ผมมีเพิ่มตัวเดียว ถ้าเกิดเราเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่ม สอง ตัว สาม ตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ ตรงนี้เนาะตัวการ์ดนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดเรามีเพิ่มเข้าไป สอง ตัว สาม ตัวก็จะมีให้เราเลือกเนาะว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ เป็นตัวหลักนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตรงช่อง host name นะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้เราก็ระบุเองได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เรามองว่าเป็นในส่วนของ ถ้าเกิดเรามองเป็นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เราใช้เนาะเราก็จะจะเข้าใจว่าเป็น computer name นะครับ หรือถ้าเกิดใครทำระบบเซิร์ฟเวอร์ก็คือเป็น host name เป็นอะไรใช่ไหมฮะซึ่งในส่วนของตัวนี้ของ Proxmox เองก็เหมือนกัน ตัวนี้เราก็สามารถตั้งเองได้นะ ตัวนี้ตั้งเสร็จถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับผมเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมขอตั้งเป็นจะเห็นว่า default ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าชื่อเขาจะเป็น พี วี อี เนาะ default เลยนะครับ ตรงนี้เราไม่เอาชื่อ default เราเอา prox ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เราก็อาจจะใส่แบบแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับ ก็ใส่ต่อด้วยก็ได้นะครับ ผมขอใส่เป็นอ่ะ proxmox แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอ พี ตรงนี้นะครับ ผมได้เป็น ไอ พี แบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมขอ fix นะครับ ขอเปลี่ยนได้นะครับ เพิ่นของผมเป็น เอ็น เอ เอส เนาะนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ สี่สามจุดสอง นะครับ ตรงนี้ผมก็ไว้แบบ default เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็กด next เข้าไปเลยนะครับ คราวนี้ตรงนี้นะครับ พอเราไม่ระบุตรงนี้นะครับผม พอเราไม่ระบุตรงนี้นะครับ ต่อท้ายเนาะนะครับ เหมือนว่าชื่อสั้นไปนะครับ โอเค คุณต้องใส่ชื่อให้มันยาวนิดนึงนะครับ โดยใส่จุดด้วยนะนะครับผม ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่แค่นี้นะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มจุดไปนะครับ เราเพิ่มแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับ ก็ เพิ่มจุดไปเลยอ่ะขอกดตัวนี้ กดโอเคก่อนนะ ก็ตรงนี้เราเพิ่มแบบนี้นะครับ ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าพิมพ์ยาวแบบนี้ ได้ไหมไม่ได้ครับผมเราก็ต้องอ่ะโอเค แบบนี้อ่ะงั้นลอง test ให้ดูนะครับอ่ะขอขอ test ดูนะครับ ก็จะผิดรูปแบบนะครับ ก็ต้องใส่ให้ถูกรูปแบบด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็ใส่เป็น local ก็ได้เนาะนะครับ โอเค แค่นี้พอไหมได้ครับผม แค่นี้ก็ได้เนาะนะครับ หรือว่าใครอาจจะมี สองสาม จุดก็ได้นะครับ โอเค ขอย้อนกลับมานะครับปึ๊บ โอเค แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เนาะนะครับผม แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะนะครับ .com นะครับ จริงเราก็เวลาเวลาผมทดสอบแล้วผมก็ใช้แบบเป็น .local มากกว่านะครับ แค่นี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเค ตรงนี้ชื่อก็ไม่น่าติดอะไรละ หรือเราอาจจะตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้เนาะนะครับ dot เป็น abc หรืออะไรก็ได้เนาะนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมขอตั้งเป็นอะไรดี เป็น proc ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เป็นอ่ะ local ดีกว่า local ก็ได้อ่ะเป็น production อ่ะโอเค production ก็ได้อ่ะโอเคประมาณนี้เนาะนะครับ ชื่อนี้เราไปเปลี่ยนในภายหลังได้นะ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ เราก็ next เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมีในส่วนของหน้า summary นะครับ ซึ่งจะให้เรามาดูตรวจสอบดูนะครับ ก็ให้เราตรวจสอบดูความถูกต้องก่อนเนาะว่าจะต้องไปปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมไหมนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขก่อนนะครับผมนะครับโอเค ถ้าเกิดเราไม่แก้ไขนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดติ๊กถูกนะครับ หลังตรงนี้ก็คือว่า หลังจากมีการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ reboot ทันทีเลยเนาะ reboot เองเลยนะครับ ตรงนี้เราจะติ๊กถูกไว้นะครับคือซึ่ง default จะติ๊กถูกไว้แหละนะครับ ถ้าเกิดเราจะ reboot โดยการกดเองนะครับ กดมือเองนะครับ ก็เอาถูกออกนะครับ ตัวนี้ผมขอเลือกถูกเอาไว้เลยแล้วกันนะครับ ให้ auto ไปเลยเนาะนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จก็ให้ reboot เลยนะครับผมตัวนี้เราก็ install นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของวิธีการ install เนาะนะครับ ก็จะก็จะติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็เราก็สามารถเข้าไปจัดการนะครับ ซึ่งการเข้าไปจัดการตัวนี้เราจะเข้าไปจัดการโดยผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Edge นะครับ Chrome หรือว่า Safari นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ Firefox ก็ตามนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นการเตรียมเครื่องนะครับ เพื่อที่จะนำไปมอนิเตอร์บน Zabbix เนาะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม